สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพาผัดผักบุ้งหมูกรอบให้เบิ่งครับผม นี่มีผักบุ้งกับหมูกรอบ เดี๋ยวหั่นพริกก่อนครับผม นี่ หั่น หั่นพริกแบบนี้เม็ดเดียวเองครับใส่บ่เผ็ดบ่เผ็ด อ่านี่ครับ ก็ลงตรงนี้ไว้เลยครับ เสร็จแล้ว นำมาปรุงครับผม นี่ เต้าเจี้ยวครับ ใส่กาเอาครับ นี่ ใส่หลายเข้มครับผม น้ำตาล น้ำตาลครับผม ให้มันตัดหวานครับ ขาวเอ้ยเข้มหวานตัดหวาน เราจะใส่เอ่อฝาเขียวสักน้อยหนึ่งครับผม นี่ แล้วก็ ใส่รสดีอีกประมาณนี้ครับ เกือบเกือบครึ่ง เกือบครึ่งเอ่อช้อนชานะครับ นี่จักหน่อยหนึ่งนี่ ใส่หลายไม่ได้ครับ เดี๋ยวเค็มครับผม นี่เสร็จแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละครับผม เตรียมไปจุดกระทะ ตั้งกระทะนะครับ อ่า เปิดแก๊สไว้ กระทะลงครับผม กระเทียมครับ ทุบก่อน แต่ว่ายังบ่ผัดอ่ะ เนี่ย โอเค น้ำมันลงครับ น้ำมันลง กระเทียมแล้วผัดใส่น้ำกันเลย เดี๋ยวมันบ่ให้มันไหม้ครับ โอเค ลงผัดเลยครับ เอาผัดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าอย่าผัดโดนนะครับ ให้มันแค่แบบช่ำนิดหน่อยครับผม อ่า มันก็จะนี่ครับผม มันจะกรอบๆพอดีครับ อ่า นี่เสร็จแล้วครับผม ทีนี้ก็สิตักใส่จานครับ อืม ตักใส่จาน พอตักใส่จานเสร็จนี่ผมก็จะเอา อ่า กระเทียมเจียวนะครับผม โรยลงไป กระเทียมเจียวที่ทอดไว้นะครับ อ่า เบิ่งเด้อ นี่กระเทียมเจียวที่ทอดไว้ โรยลงไปครับ นี่ เป็นอันเสร็จพิธี พร้อมกินครับผม กินกับไข่ดาวสองฟอง นี่นะครับ ครับ แซ่บครับผม
น้ำปลา
ใส่พริกน้ำปลาจักหน่อย เอ้ย อยากกินนั่น พริกกันนะครับผม บ่ได้เทน้ำปลาลงหรอก อยากกินพริก นี่ ใส่เลยครับผม แซ่บเด้ครับ นี่ไข่ดาว อ้ำ ครับครับ
หมูกรอบพี่น้อง
กินแค่นี้แหละครับผม นี่หมูกรอบนี่ โอเค นี่ แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ ครับผม